CIA ได้ยอมรับสายลับถูกฆ่าบีบให้เผยความลับ หลายสิบคน ทางข่าวของ CIA ได้เผยว่าสายลับต่างชาติหลายคนของสหรัฐ หลายคนนั้นถูกจับแล้วก็สังหารหรือเปลี่ยนให้เป็นสายลับสองหน้า สำนักข่าว The New York Times รายงานโดยอ้างบุคคลที่คุ้นเคยกับเรื่องนี้ดีว่า สัปดาห์ที่แล้วเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยงานต่อต้านข่าวกรอง ของประเทศสหรัฐได้ส่งคำเตือนไปยังสถานีและฐานปฏิบัติการของ CIA ทั่วโลก ถึงตัวเลขสายลับต่างชาติที่ทำงานให้กับสหรัฐ ที่ถูกฝ่ายตรงกันข้ามถูกจับกุมตัวถูกสังหาร หรือถูกเปลี่ยนให้เป็นสายลับสองหน้า มันก็มีบันทึกลับสุดยอดได้ระบุไว้ว่าศูนย์ต่อต้านข่าวกรองของ CIA ได้พิจารณาคดีหลายคดีในช่วงไม่กี่ปีล่าสุด ที่เกี่ยวข้องกับ สายลับต่างชาติที่ถูกสังหาร มีการถูกจับตัวหรือถูกบีบบังคับให้เปิดเผยความลับ ถึงแม้จะเป็นข้อความสั้นๆ แต่บันทึกลับสุดยอดนี้ก็ได้เปิดเผยตัวเลขที่แน่นอนของเจ้าหน้าที่ที่ถูก หน่วยงานข่าวกรองของฝ่าย ตรงกันข้ามได้สังหาร ซึ่งเป็นรายละเอียดที่เจ้าหน้าที่ที่ต่อต้านข่าวกรองมักจะไม่ค่อยเปิดเผย ให้บันทึกลับ เช่นนี้ จากสื่อ The New York Times ได้รายงานอีกว่าบันทึกลับนี้ได้เน้นย้ำให้เห็นว่า หน่วยงาน CIA กำลังตกที่นั่งลำบากในการสรรหาสายลับมาทำงานในสภาพแวดล้อม ในการทำงานที่ยากลำบากต่างๆกันทั่วโลก ซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหน่วยงานข่าวกรอง ฝ่ายตรงกันข้ามจากรัสเซียจีนอิหร่านและปากีสถาน ต่างก็ไล่ล่าตัวแหล่งข่าวของ CIA และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือ บางครั้งก็เปลี่ยนสายลับของสหรัฐให้เป็นสายลับสองหน้า ในบันทึกลับสุดยอดก็ยังยอมรับว่าการสรรหาสายลับคนใหม่เป็นงานที่มีความเสี่ยงสูงโดยได้ยกตัวอย่างประเด็นที่สร้างปัญหา ให้กับหน่วยงานในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ไม่ว่าจะเป็นการขาดทักษะ การเชื่อแหล่งข่าวมากเกินไปการประเมินหน่วยข่าวกรองของประเทศอื่นต่ำไป และก็มีการเคลื่อนไหวในการว่าจ้างสายข่าวเร็วเกินไปโดยที่ ไปละเลยความเสี่ยงด้านการต่อต้านข่าวกรอง ซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่บันทึกลับสุดยอดนี้ ดังกล่าวเรียกว่าเป็นการวางภารกิจไว้เหนือความปลอดภัย โดยสายข่าวที่ถูกบีบบังคับให้เปิดเผยความลับจำนวนมาก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็ยังแสดงให้เห็น ถึงความสามารถที่ยอดเยี่ยมของประเทศอื่นในการนำเอาเทคโนโลยีอันทันสมัยมาใช้ อาทิเช่น เทคโนโลยีการสแกนพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล เทคโนโลยีการจดจำใบหน้าปัญญาประดิษฐ์และเครื่องมือแฮกเกอร์ต่างๆ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหว ของเจ้าหน้าที่ CIA แล้วก็สาวไปหาแหล่งข่าว ด้วย โดยอดีตเจ้าหน้าที่ CIA ได้เผยกับ New York Times ว่าการสูญเสียสายข่าวนั้นไม่ใช่ปัญหาใหม่ แต่บันทึกลับสุดยอดนี้ได้แสดงให้เห็นว่าปัญหาเหล่านี้เร่งด่วนกว่าที่ สาธารณชนจะเข้าใจ มันก็มีคำบอกจากปากคำของผู้ที่ได้อ่านบันทึกลับสุดยอดนี้ ซึ่งคำเตือนดังกล่าวนั้นมีเป้าหมายหลักไปที่เจ้าหน้าที่สายลับที่ปฏิบัติการในแนวหน้า ซึ่งเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยตรงที่สุดในการสรรหาและการตรวจสอบแหล่งข่าว และก็ยังเตือนเจ้าหน้าที่ CIA ให้ทำหน้าที่สรรหา และทำการฝึกสายลับ Case Officer ว่านอกจากการสรรหาสายลับใหม่แล้วยังต้องให้ความสำคัญกับประเด็นในเรื่องความปลอดภัย รวมไปถึงการตรวจสอบข้อมูลและการหลบเลี่ยง สายลับฝ่ายตรงกันข้ามด้วย ซึ่งอดีตเจ้าหน้าที่ CIA ได้เปิดเผยกับ New York Times ว่าการส่งคำเตือนไปยังสถานีและฐานปฏิบัติการ ของ CIA ทั่วโลกไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นบันทึกที่ระบุตัวเลขแบบเจาะจงของสายข่าวที่ถูกฝ่ายตรงกันข้ามจับกุมหรือสังหารนั้นเป็นราย ละเอียดในระดับที่ไม่ปกติ ซึ่งบ่งบอกถึงความสำคัญของปัญหาเหล่านี้ และนอกจากนี้บันทึกลับสุดยอดนี้ก็ยังชี้ให้เห็นว่าสายลับของ CIA นั้น ได้ประเมินฝ่ายตรงข้ามต่ำเกินไป และก็เชื่อว่างานหาข่าวที่จะต้องใช้ฝีมือและเครื่องมือ ทางเทคนิคพิเศษ ของตัวเองนั้นเหนือกว่าหน่วยข่าวกรองของประเทศอื่น แต่ทว่าผลการวิจัยนั้นได้บอกว่าประเทศที่ตกเป็นเป้าหมายของสหรัฐก็มีทักษะ ในการเสาะหาตัว สายข่าวของสหรัฐด้วย ซึ่งอดีตเจ้าหน้าที่ CIA บางคนก็เชื่อว่าทักษะของเจ้าหน้าที่ CIA ในการสกัดกั้นหาข่าวกรองของฝ่ายตรงกันข้าม ได้เสื่อมถอยลง หลังจากที่ได้หมกมุ่นอยู่กับภัยคุกคามในด้านการก่อการร้ายในช่วงหลายทศวรรษ ที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีบันทึกลับสุดยอดของ CIA ก็ได้บอกว่าไม่สามารถระบุตัวเลขสายลับที่เปลี่ยนไปอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามของสหรัฐ โดยบางครั้งสายข่าวที่ถูกหน่วยข่าวกรอง ฝ่ายตรงกันข้าม ได้ระบุตัวก็ไม่ถูกจับกุมตัว แต่กลับถูกเปลี่ยนให้เป็นสายลับสองหน้า ที่ให้ข้อมูลผิดๆกับ CIA ซึ่งมันก็ส่งผลร้ายต่อการรวบรวมและวิเคราะห์ข่าวกรองโดยอดีตเจ้าหน้าที่ ของ CIA ที่บอกว่าปากีสถานเชี่ยวชาญในเรื่องนี้มาก โดยในอดีตนั้นเจ้าหน้าที่ CIA ได้เผย ว่าจีนกับอิหร่านสั่งสังหารเครือข่ายสายลับของสหรัฐ หลังเจาะเข้าระบบสื่อสารที่เป็นความลับของทางราชการที่เรียกว่า โคฟคอมที่ CIA ได้ใช้ ส่วนคนที่รอดชีวิตต้องถอนตัวออกจากพื้นที่แล้วย้าย ไปตั้งรกรากที่อื่นที่ CIA ได้จัดหาไว้เพื่อความปลอดภัย ขณะที่เจ้าหน้าที่ข่าวกรองบางคนในอิหร่านและจีนก็ยังเชื่อว่า สหรัฐนั้นได้ให้ข้อมูลแก่หน่วยงานฝ่ายตรงกันข้าม ซึ่งช่วยเปิดโปงหนอนในเกลืออาทิโมนิก้า เอลฟริดวิท ซึ่งเป็นทหารอากาศหญิงที่แปรพัก ไปเข้ากับอิหร่าน ซึ่งเธอถูกสหรัฐดำเนินคดีในข้อหา ให้ข้อมูลกับอิหร่านและ เจอรี่ชุน ซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ CIA ที่ถูกตัดสินจำคุก 19 ปี ในข้อหาให้ข้อมูลกับรัฐบาลจีน ดักลาส ลอนดอน อดีตเจ้าหน้าที่ CIA ที่ทำหน้าที่หาข่าวกรอง ได้เผยว่ากรณีที่ระเบิดที่ฐานของ CIA ในจังหวัดโคส ของอัฟกานิสถานเมื่อปี 2009 ซึ่งได้ฆ่าชีวิตเจ้าหน้าที่ไป 7 ราย ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการวางภารกิจไว้เหนือความปลอดภัย ซึ่งการระเบิดฆ่าตัวตายครั้งนั้นแพทย์ชาวจอร์แดนที่ CIA คิดว่าได้ชักชวนให้เข้าไปแทรกซึมในกลุ่มอัลกออิดะห์ได้แล้ว ที่แท้จริงแล้วก็อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับสหรัฐนั่นเอง